For a gentle static sound, an old wood radio sitting on the ground, it crackles to life. A voice from long ago spinning stories of a world that I will never know. The news is old and dusty, the song is a sweet lullaby, a simple piece.
คลิปวิดีโอนี้ผมจะมาให้แนวทางการต่อพ่วงแอมป์จิ๋ว ZK-ST21 เข้าแอมป์ขับซับ ZK สามศูนย์ศูนย์สอง ตามที่เพื่อนนัก DIY คอมเมนต์สอบถามเข้ามานะครับ อุปกรณ์บนโต๊ะนี้นะฮะเราสามารถที่จะไปต่อวงจรและก็ประกอบลงตู้ได้เลยนะครับสำหรับไฟเลี้ยงที่เหมาะสมนะครับ ควรจะเป็นแบต แปด เอส สิบสอง แอมป์ ขึ้นนะครับ ถ้าจะให้ขับได้สุดๆนะครับ แอมป์หลักก็จะเป็น ZK-ST ยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นแอมป์ระบบ สองจุดหนึ่ง Channel และก็ขับซับนะครับ จะผ่าน step up นะครับ มาเลี้ยงแอมป์ ZK สามศูนย์ศูนย์สอง นะครับสำหรับสวิตช์ปิดเปิดนะฮะ ควรจะใช้เป็นสวิตช์ soft start นะครับ จะได้ทนกระแสสูงนะครับ เราก็เปิดด้วยตัวสวิตช์ วี พี นะฮะ ถูกตัดต่อด้วยรีเลย์นะครับ เพราะว่าวงจรนี้จะกินกระแสสูงนะครับ ตัว step up เนี่ยจะจ่ายไฟให้กับแอมป์ขับซับนะครับ และก็ตัวแบตเนี่ยจะจ่ายเข้ากับแอมป์หลักโดยตรงเลยนะฮะ ไม่ต้องผ่าน step up นะครับ คือ ยี่สิบเก้าจุดสอง โวลต์นะครับสำหรับการชาร์จแบตก็ชาร์จได้อิสระนะครับ ผมจะให้แนวทางเป็นวงจรการต่อทั้งการต่อลำโพงนะครับ และก็การต่อภาคจ่ายไฟนะฮะ อุปกรณ์ที่แนะนำนะครับลำโพงเสียงแหลมนะครับ ก็จะเป็นแหลม สาม นิ้ว สี่ โอห์ม สามสิบ วัตต์นะครับ และก็ตัวเสียงกลางก็จะเป็นกลาง สี่ นิ้ว สี่ โอห์ม เจ็ดสิบ วัตต์นะครับ เป็นแบบ phase plug นะฮะ และซับเบสนะครับ ก็จะเป็นซับเบส แปด นิ้วของ ดี เอ็ม นะครับ อ่า ตัวนี้ผมจะต่อขนานไว้ไว้แล้วนะฮะ ในวงจรเนี่ยก็จะเป็นวงจรเราสามารถที่จะต่อลงตู้ได้นะครับ ก็เซตก็จะเป็นเซตนี้เลยนะครับ แต่การทดสอบเนี่ยผมจะทดสอบต่อเข้ากับตู้แยกนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าประกอบลงตู้ลำโพงสำเร็จรูปเนี่ยก็จะทดสอบยุ่งยากนะครับ เดี๋ยวไปดูวงจรการต่อกันก่อนเลยนะครับ วงจรภาคจ่ายไฟแอมป์จิ๋ว ZK-ST ยี่สิบเอ็ด พ่วง ZK สามศูนย์ศูนย์สอง เริ่มต้นที่แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต แปด เอส ความจุที่เหมาะสมนะฮะตั้งแต่ สิบสอง ถึง สิบห้า แอมป์อาว ต่อสายดำแดงจากแบตมาหาแจ็ค ดี ซี ชาร์จนะครับ และก็ต่อสายออกจากแจ็ค ดี ซี ชาร์จ สายสีแดงมาผ่าน main switch soft start นะฮะ และก็ต่อสายสีแดงจากขา output ของ main switch soft start เนี่ยมาเข้าโมดูลวัดแบต สายสีดำก็ต่อตรงตามรูปนะครับ ไฟจะถูกแบ่งออกเป็น สอง ทางนะฮะ ไฟจากแบต ยี่สิบเก้าจุดสอง โวลต์จะมาเลี้ยงแอมป์ ZK-ST ยี่สิบเอ็ด โดยตรงนะครับ สายสีดำก็ต่อออกจากแบตหรือว่าจุดต่อ ground ของสวิตช์ soft start นะฮะ ต่อมาเข้าแอมป์จิ๋ว ZK-ST ยี่สิบเอ็ด ขั้วลบ ต่อไปไฟเลี้ยงชุดที่สองนะครับ ต่อออกจากขา output ของ main switch soft start นะฮะ มาผ่าน step up boost converter พี ดับเบิลยู หนึ่งสองศูนย์ศูนย์นะครับ ปรับไฟจากแบต ยี่สิบเก้าจุดสอง โวลต์เนี่ยขึ้นเป็น สี่สิบแปด โวลต์ มาเลี้ยงแอมป์จิ๋ว ZK สามศูนย์ศูนย์สอง ก็ต่อเข้าจุดไฟเลี้ยงนะครับ สายสีแดงเป็นบวก สายสีดำเป็นลบนะครับสำหรับสเปคไฟเลี้ยงแอมป์จิ๋ว ZK-ST ยี่สิบเอ็ด เนี่ยต่อได้ไม่เกิน สามสิบ โวลต์นะฮะ และก็ ZK สามศูนย์ศูนย์สอง นะครับต่อได้ไม่เกิน ห้าสิบ โวลต์ แต่ผมใช้ อยู่ที่ สี่สิบแปด โวลต์นะครับเดี๋ยวต่อไปไปดูวงจรการต่อลำโพงครับ การต่อลำโพงนะฮะ กลางแหลมผมจะต่อเข้ากับแอมป์บอร์ดหลัก ZK-ST ยี่สิบเอ็ด นะครับ ในวงจรผมจะใช้ลำโพง สี่ นิ้ว สี่ โอห์ม เจ็ดสิบ วัตต์นะครับสำหรับลำโพงเสียงกลาง และก็ลำโพงเสียงแหลมผมใช้ สาม นิ้ว สี่ โอห์ม สามสิบ วัตต์ ต่อคั่นด้วย capacitor สามจุดสาม ไมโคร ห้าสิบ โวลต์นะครับ เสียงกลางแหลมซ้ายขวาเนี่ยผมก็จะต่อเหมือนกันนะครับ และในส่วนของซับเบสแอมป์บอร์ดหลักเนี่ยจะไม่ได้ต่อนะฮะ จะดึงสัญญาณไปหาแอมป์ขับซับ ZK สามศูนย์ศูนย์สอง แล้วก็เสียบสายสัญญาณออกจากจุดซ็อกเก็ต Subwoofer Audio Out นะครับไปเข้า Input ของ ZK สามศูนย์ศูนย์สอง และแอมป์ขับซับเนี่ยผมจะปรับเป็นโหมด bridge mono นะฮะสวิตช์ เอส หนึ่ง เนี่ยเราจะปรับเป็นตำแหน่ง on นะครับ และ output ภาคขยายเราก็จะต่อขนานกันตามรูปนะครับ เราก็จะได้เป็นโหมด bridge mono ลำโพงซับเบสที่นำมาต่อนะฮะจะเป็นซับเบส ดี เอ็ม แปด นิ้วต่อลงที่ สอง โอห์มนะครับกำลังวัตต์สูงสุดของลำโพงตัวนี้ก็คือ สี่ร้อย วัตต์ต่อข้างนะฮะ เรามาขนานไว้กันก็รองรับกำลังขับสูงสุดอยู่ที่ แปดร้อย วัตต์นะครับ ก็ถือว่าอัดเต็มสเปคของแอมป์จิ๋ว ZK สามศูนย์ศูนย์สอง นะฮะ เดี๋ยวต่อไปไปดูการทดสอบอ่าตัววงจรจริงนะครับ แต่ว่าลำโพงเนี่ยจะต่างจากนี้นะ ผมจะใช้สเปคสูงกว่านี้นะครับ เพราะว่าผมต่อลงตู้ไว้แล้วนะฮะ ตอนนี้ก็ทำการต่อสายตามวงจรแล้วนะครับ แต่ว่าลำโพงเนี่ยอาจจะแยกตู้นะฮะ แต่การต่ออยู่ในตู้นี่ก็เหมือนกับที่ผมต่ออยู่ในวงจรนะครับ จะต่างตรงลำโพงกลางแหลมเนี่ยขนาดจะเป็น หกจุดห้า นิ้วนะครับ เสียงกลาง แล้วก็แหลมจะเป็นแหลม สี่ นิ้วนะครับ ขาปลายก็ค่าเดียวผมจะต่อแบตเข้าในวงจรนะครับ
เดียวกันนะฮะ
ก็ทำการ on สวิตช์นะครับ ผ่าน soft start นะฮะ สังเกตว่าตัวไฟโชว์ติดนะครับ step up นะครับ แล้วก็ตัววัดโวลต์ติดนะครับ แล้วก็ ตัวแอมป์ขับซับก็พัดลมหมุนนะครับ นี่นะฮะไฟโชว์ที่สวิตช์ วี พี นะครับ แล้วก็ไฟ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ที่ up จากแบตนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นไฟที่มาหาตัวแอมป์ เอส ที ยี่สิบเอ็ด และก็แอมป์ขับซับนะครับ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะทดสอบเชื่อมบลูทูธแล้วก็เปิดเพลงนะฮะ
Quiet open space, yeah, barefoot on the grass. A lesson from the land that all you ever really need is what's right in your hand. I see the way the ants walk in a simple Steady line. They don't care about the future, they don't care about the time. Just living in the moment with a quiet, patient grace. Finding a kind of purpose in this little tiny place. And as the evening breeze starts to whisper through the trees, I feel my worries leaving, yeah, carried on the breeze. 'Cause the earth holds all the secrets that a human needs to know. If we just stop for a moment and let our feelings grow, barefoot on the grass, a grounding simple feel. The sun begins to set now, a painted golden show over rivers and the mountains in a quiet fading glow. A child draws on the window with a finger in the haze, living in the moment, in these peaceful sleepy days. We don't know where we're going, we don't know where we've been, but on this old slow train we find a place to fit right in. 'Cause it's not about the destination, it's about the ride and the quiet little moments with nowhere left to hide. These are the train car tales. For a gentle static sound, an old wood radio sitting on the ground, it crackles to life. A voice from long ago, spinning stories of a world that I will never know. The news is old and dusty, the song is a sweet lullaby, a simple piece of history under a modern sky. Yeah, it's a kind of meditation, a lesson in the past, reminding me that simple moments are the ones that last. Last of laughter, of voices I can't place, but they're all a part of history in this very special space. No algorithm tells me what I'm supposed to hear, just a random honest music to quiet all my fear. And as the last song fades out, I feel a peaceful calm, like I'm right where I'm supposed to be, safe from any harm.
ครับเสร็จแล้วนะฮะสำหรับแนวทางการต่อแอมป์จิ๋ว ZK-ST21 พ่วงแอมป์ขับซับ ZK สามศูนย์ศูนย์สอง นะครับสำหรับเพื่อนนัก DIY มือใหม่นะฮะถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับ Channel JEK DIY เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ